สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจ๊ะ นงผณีเล่าถึงวันที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตพร้อมฝากถึงบอลเชิญยิ้มเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนนั้นพูดถึงอย่างมากซึ่งที่ผ่านมาประเด็นเรื่องการรับงานของโชค รถแห่และบอลเชิญยิ้มกลายเป็นเรื่องที่หลายคนจับตาโดยเฉพาะจ๊ะ นงผณีมหาดไทยศิลปินรุ่นน้องของบอลได้ออกมาโพสต์ข้อความเรื่องการทำงานพร้อมฝากข้อความถึงบอลด้วยโดยวันที่3สิงหาคมจ๊ะ นงผณีได้โพสต์ข้อความว่ารับงานแล้วก็ต้องไปต้องทำหน้าที่อีจ๊ะเคยผ่านช่วงเวลาเลือดออกปากออกจมูกเข้าออกโรงพยาบาลทุกวันเวลาเป็นเดือนหมอแพ็คจมูกเพื่อกันเลือดไหลออกห้ามขึ้นเครื่องเพราะกลัวความดันบนเครื่องจะทำให้เลือดออกหูฉันยังนั่งรถไปสกลนครเพื่อไปทำหน้าที่ในวันที่ฉันรถตู้เกิดอุบัติเหตุคว่ำที่สุโขทัยอีกวันเล่นเพชรบุรีฉันก็ยังต้องไปร้องเพลงในวันที่ฉันตัวชาไปครึ่งตัวไม่รู้สึกตัวไปนอนโรงพยาบาลเช้าออกจากโรงพยาบาลฉันก็ยังต้องไปร้องเพลงเพราะทุกอย่างมันคือหน้าที่อยากอยู่ให้คนรักก็ต้องนึกถึงคนอื่นเยอะๆอย่านึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลักไปงานซะไม่แน่หนูอาจจะได้ร้องอีกแค่50งานนี้ก็ได้ใครเขาจะกล้าหางานหนูอีกหาแล้วหนูไปคืนเขากลัวใจพวกหนูจริงๆโลกนอกจากนี้ยังโพสต์ภาพคู่กับบอลเชิญยิ้มพร้อมกับแคปชั่นว่าเจอช็อตพี่กูจะร้องกูก็จะร้องตามเลยความจริงใจไม่เคยทำร้ายใครอย่างน้อยๆมันก็สอนให้เรารู้ใจคนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ